สวัสดีครับพี่น้องชาว Socialcam ก็วันนี้เดี๋ยวจะเดินทางไปกาญจนบุรี แต่ว่ามาแวะ ไหว้พระก่อนขอพรนะครับ เพราะว่า อันนี้เป็น ศาล เทพเจ้าโชคลาภครับ ซึ่ง eddy นับถือแล้วก็ศรัทธามา ตั้งแต่ร้องเพลงที่ฮอลลีวูดพัทยาเก่าตรงพัทยาใต้อะครับ จนถึงปัจจุบันเนี่ยก็คือถ้ากลับมาจากต่างประเทศทุกครั้งก็จะขับรถมาหรือว่ามา ไหว้ที่นี่ แล้วก็มีกรมหลวงชุมพรอีกที่หนึ่งนะครับ ที่ สักการะอยู่นะครับ แล้วก็ เมื่อก่อนตอนอยู่พัทยาก็ทุกวันพระก็จะขึ้นมาไหว้เอ้ยไม่ใช่ทุกวันพฤหัสก็จะขึ้นมาไหว้ที่นี่นะครับ สำหรับคนอื่น eddy ไม่รู้นะ แต่ว่าที่เนี่ย eddy มีความรู้สึกว่าศักดิ์สิทธิ์ เพราะว่า ทุกครั้ง ทุกหนึ่งครั้งในแต่ละเดือน eddy จะ ขอเสี่ยงเซียมซีแล้วก็ถ้ามีอะไรไม่ดีก็ท่านก็จะคอยบอกคอยเตือนสติอะไรเงี้ยครับ แล้วก็วันนี้ก็เป็นอีกหนึ่งวันที่มาเสี่ยงเซียมซีแล้วก็ขอ ท่านว่าถ้ามีอะไรที่มันจะไม่ดี ในการที่จะไปทำงาน ต่างประเทศก็ขอให้ได้เตือนได้บอก หรือว่าถ้าจะมีอะไรเกิดขึ้นก็ขอให้ท่าน ได้บอกมาอะไรเงี้ยเราจะได้ ปรับตัวได้ถูกเนาะก็มีบางอย่างบางเดือนก็ดี บางเดือนก็ไม่ดีอะไรเงี้ยครับ แต่ว่า เที่ยวนี้ก็อธิษฐานว่า ถ้าไปทำงานในเดือนหน้าเนี่ยจะเป็นยังไงบ้าง ก็ดีครับ ดีมาก หล่นลงมาบอกว่า พบเพื่อนในต่างแดนแสนสุขี เหมือนรู้เลยอะว่าต้องไปต่างประเทศ หรือว่าจะได้แฟนต่างประเทศวะ <laughs> ต่อไปนี้จะโชคดีมีวาสนา เหมือนลมพัด ส่งท้าย ส่งท้ายอะไรก็ไม่รู้ ส่งท้าย เหมือนลมพัดส่งท้าย เรื่องไม่ดีเลยมั้งครับ จะได้พาทุกอย่าง ลอดฝั่งตลอดไป เย่เย่ ก็สรุปว่าดีนะครับ สำหรับใครที่สนใจที่จะขึ้นมาไหว้บนนี้นะครับ ก็คือที่ ตำหนักเซียนนะครับ ที่พัทยา ถ้าขึ้นมาจากเขาสทรก็เลี้ยวซ้ายนะครับ ตรงขึ้นมาเลย จะเป็นตำหนักเซียนนะครับ นี่ แล้วก็ตรงข้ามก็จะมีเจ้าแม่กวนอิมครับ แล้วก็ข้างในก็สวยงามมาก โอเค เดี๋ยวไปไหว้กรมหลวงชุมพร แล้วก็เดี๋ยวจะเดินทางไปกาญจนบุรีแล้วนะครับ ถ้าเกิดสมมติ หลงทางยังไงก็ บอกกันด้วยนะ <laughs> โอเคสำหรับวันนี้เดี๋ยวเจอกันที่กาญจนบุรีครับผม